โอ้หลังจากที่ฉันน่ะดองพวกแกมานานนมเหลือเกินมันถึงเวลาแล้วครับของชายหนุ่มรูปงามผู้นี้คาคาชิ แต่เกมนี้มันเรียกซาซาชินะฮะ โอเคนะครับผมก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนนะครับผมลิกครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะครับกับ map All Star Tower Defense นะครับผมวันนี้เราจะไปรีวิวคาคาชิ หกดาวคือจริงๆกูก็อยากจะยืดให้มันมีห้าดาวด้วยแต่ว่าอย่าเลยนะฮะคือตัวดองเรามีอีกเยอะมากนะครับรีบๆทำให้มันจบดีกว่านะครับผมซึ่งอันนี้ก็จะเป็นคาคาชิห้าดาวนะฮะก็ นี่แหละจบรีวิวห้าดาวแค่นี้พอก็ใส่เสื้อกั๊กโจนินนะครับผมแล้วก็เอ่อมีอุ้ยมีเอฟเฟกต์ไฟฟ้าเท่เฮ้ยรู้ว่าเราจะรีวิวห้าดาวดีป่ะน่าสนใจนะโอ้โหคือห้าดาวนี่ใช้ตังค์อัพทั้งหมด สามพัน นะ <laughs> ซึ่งวางแล้วก็อัปเกรดได้แค่สามขั้นนะครับผมซึ่ง damage มันจะตันอยู่ที่สองร้อย ดีแล้วที่กูไม่คิดจะรีวิวห้าดาวซึ่งนั่นหมายความว่าเราก็รีวิวทีมเจ็ดของเราแทบจะครบแล้วนะฮะขาดแค่ซากุระตัวเดียวซากุระกูห้าดาวยังไม่มีเลยนะฮะอย่าเพิ่งไปหวังหกดาวเลยนะน่าเสียดายนะฮะเกมนี้เขาใจร้ายกับซากุระซึ่งผมก็ได้ทำการอัพตัวนี้เวลหนึ่งร้อยห้าสิบไปแล้วนะครับผมเพราะว่าเรามีเหตุที่จะต้องใช้ไอ้คาคาชิตัวนี้เร็วๆนี้นะฮะกูเลยรีบเอามึงมาทำคลิปรีวิวนี่ไงชิบหายกูเลยไม่ยืดซีรีส์ในการทำรีวิวมึงห้าดาวด้วยนะนะซึ่งก็ไม่คิดเยอะนะครับผมกด อีโว ไปเลยว้าวคือเขามีแต่แก่แล้วหัวมันจะเริ่มงอกนะเป็นสีขาวนะแต่อันนี้ยิ่งแก่นี่คือหัวแม่งจะมันมันออกสีเหลืองๆนิดนึงนะทำไมมันสีเหลืองกันได้วะเออไอ้เหี้ยหัวมันออกเหลืองๆขึ้นนะฮะเนี่ยผมว่าเกมเนี่ยคงไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้มันต่างกับห้าดาวนะฮะก็เลยล่อถ้าหัวแบบตอนนี้จะเป็นขี้อยู่แล้วเนี่ยไม่ไม่คือมันจะเป็นซุปเปอร์ไซย่าอยู่แล้วนี่นะครับผมซึ่งอันนี้จะเป็นคากาชิ double ชารินกันนะครับผมก็คือเนตรวงแหวนคู่แล้วเรียกได้ว่ามีซูซาโนโอเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งเอ่อ ไม่มีเอฟเฟกต์ฟุ้งฟริ้งศาลพระภูมิโอเคนะครับผมซึ่งคากาชิ <laughs> ค่าวางห้าหมื่นพ่อมึงนะฮะให้พ่อมึงวางนะผมคงไม่สามารถเอาคากาชิไปตัวเดียวได้นะครับผมเราต้องเอาตัวไปเล่นต้นเกมด้วยซึ่งแน่นอนนะครับตัวประจำของเราจีนอตอ่าเพื่อความเร็วของคลิปนะครับขออนุญาตเอาตัวตังมาสี่ตัวเลยแล้วกันนะเราจะได้รีบๆรีวิวรีบๆจบนะครับทำตังให้ได้มากที่สุดรีบๆอัพมึงให้เต็มสักทีไอ้เหี้ยแค่ค่าวางมึงแม่งก็ห้าหมื่นไล่ส้นตีนคือนี่คือกูยังไม่เจอพ่อนะถ้ากูเจอพ่อนะค่าวางล้านห้าเนี่ยว่ากูแตกอ่ะมาเดี๋ยวเรามารีวิวคากาชิหกดาวของเรากันเลยนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับ Infinite ผมไม่ต้องเดานะว่ากูจะเลือกโหมดไหนก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมมีสตรีมทุกวันที่ Nimo ที วี นะครับเริ่มตั้งแต่เวลาสองทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมผมจะสตรีมเกม Roblox Roblox และก็ Roblox นะครับผมอย่าลืมเข้าไปดูกันนะฮะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลย มันก็ต้อง อี เอ็กซ์ อยู่แล้วปะวะแล้วก็วาง G-Not เปิดเกมไปก่อนเลยนะคือมึงช่วยตัดเลขศูนย์ออกไปสักสองตัวได้ไหมให้มันเหลือห้าร้อยกูจะได้รีบวางทีรีบวางรีบรีวิวรีบจบรีบไปตัวต่อไปคือก็เป็นหกดาวที่ไม่ค่อยเหมือนหกดาวเท่าไหร่นะครับผมว่ามันแทบไม่ต่างกับห้าดาวเลยนะครับผมคือเสื้อกั๊กมันไม่เหมือนเดิมชุดอะไรมันน่าจะไม่เหมือนเดิมนะเออถ้าถ้ากูจำไม่ผิดคือเป็นหกดาวที่เอ่อ เลือกได้ก็คงไม่มีใครเอามาขึ้นบ่านะครับผมเพราะมันดูธรรมดามากเลยแต่มันก็ดีกว่าไอ้พวกแก๊งแก๊งทีมเจ็ดนะฮะที่ไม่รวมซากุระนะอิโตะอิเกะเนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ยโอ้โหสามภูมิซึ่งกูไม่เข้าใจว่าทำไมหัวมันถึงสีเหลืองๆงี้วะเออนะครับซึ่งอย่าพูดมากนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวเราวางตัวตังก่อนนะฮะอ้าวลืมเลยเฮียเล่นมาตั้งนานยังไม่ได้ใส่หูฟังเลยเอ้ยเดี๋ยวเราเปิดเอฟเฟกต์ด้วยดีกว่านะครับเราจะได้เห็นเอฟเฟกต์จีนอสด้วยนะฮะ <laughs> นี่ถือว่าเรามารีวิวจีนอสห้าดาวไปด้วยเลยเนี่ย ตอนนี้เราก็อัพตัวเงินพลางๆไปนะครับผมคือเราต้องรออีกนานเลยครับกว่าเราจะลงคาคาเออเอาเอาเอาชิบหายแล้วตัว powerful เกียกูไม่มีตังค์อัพอ่ะกูลืมว่ามันจะออก wave นี้มึงรีบรีบอัพได้สักทีที่ชิบหายนะครับผมกูจะมาอัพอ้าวโอเค wave เคลียร์พอดีโอเคยิงไปเลยดีมากโอ้โหอ่ะกูต้องตัวเงินแล้วอ่ะตอนนี้กูไม่ไปไหนแล้วนะฮะกูจะดูมึงอยู่ห่างๆแล้วกันนะจีนอสทำตัวดีๆนะมึงอ่ะแดกน้ำรอเลย อัพตัวนี้เต็มอ่าโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มค่อยๆสบายแล้วตรงนี้เป็นไงบ้างวะเนี่ย <laughs> กูก็ไปห่วงตัวฝั่งตังมากไม่ได้นะครับกูต้องมาดูตรงนี้ด้วยนะฮะอ่าตรงนี้ยังชิวอยู่อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ยตังใหม่แกไอ้สัตว์กูรีบอัพตัว <laughs> พูดมากไม่ได้ว่ะที่ปายเด็กครับผมแม่งไม่สอดคล้องกับความเป็นกูเลยโอเคนะครับผมตอนนี้เซเบอร์เราใกล้เต็มหมดแล้วนะครับผมซึ่งจีนอสเรายังอยู่ได้นะฮะโอ้ยจีนอสผมนี่ติดออฟไฟมาพวกคุณเนี่ยสู้ไม่ได้หรอกโตกระจอกโอเค wave นี้เซเบอร์เราเต็มทุกตัวแล้วนะครับเราก็น่าจะสบายแล้วต่อจากนี้นะครับผมอัพบูมาไปยาวๆโอ้โหคาคาชิเราจะได้เจอกันแล้วเดี๋ยวมึงก็ตกกระป๋องแล้วจีนอสเย้เงินมาอีกแล้วอัพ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 กูลงเซลแมนต่อเลยละกันจีนอสนี่คือเป็นตัวที่อเนกประสงค์และเป็นตัวที่แบบมันคือตัวต้นเกมแห่งเกมนี้เลยนะวะเดี๋ยวมึงก็ตกกระป๋องแล้วจีนอส
เดี๋ยวมึงก็ตกกระป๋องแล้วจีนอส
ไม่ว่ามึงจะเป็นผู้เล่นหน้าใหม่หน้าเก่าอะตัวนี้มันก็ยังจำเป็นอยู่เสมอนะเว้ยโดยเฉพาะยูทูบเบอร์อย่างกูเนี่ยนะครับมารีวิวอะไรทีเนี่ยจีนอสเป็นตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะโดยเฉพาะตัวแบบที่มันมีค่าลงที่มันแบบบ้าระห่ำแบบคาคาชิแบบเนี้ยคือถ้าแบบค่าลงตัวมาประมาณแปดร้อยอะไรเงี้ยนะครับอันนั้นยังชิวอยู่เราไม่ต้องเอาจีนอสมาก็ได้นะครับอ้าวอ้าวอ้าวเริ่มหลุดแล้วจีนอสนี่กูเพิ่งชมมึงไปนะเนี่ยมึงมึงจะปล่อยมอนหลุดงี้ไม่ได้นะเว้ย นี่เดี๋ยวเราอาจจะต้องช่วยมันวางสักตัวหนึ่งนะครับผมอ่ะอัปเกรดไปขั้นหนึ่งไปโอเคตอนนี้ตัวเงินเราใกล้เต็มหมดแล้วนะฮะความมั่งคั่งกำลังจะมาแล้วนะฮะคาคาชิกำลังจะมาแล้วนะฮะคือจริงๆกูว่าวางได้ตั้งนานแล้วนะครับตังกูเกิน ห้าหมื่น มานานแล้วนะกูอยากแบบไปทีเดียวเลยนะครับผมคือแบบไม่ต้องมานั่งพะวงอ่ะลงคาคาชิอัพตัวตังอะไรเงี้ยมันน่ารำคาญนะซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวเงินทุกตัวเราอัพเต็มหมดแล้วนะครับนี่อาณาจักรตัวเงินของเรา
เพราะว่าฉันน่ะคือ Rich Time ยังไงล่ะ
ตรงนี้สถานการณ์ก็ยังคงชิวนะครับผมจีนอสสองตัวเอาอยู่มาเรามีตังแสนเก้านะครับผมเดี๋ยวเราวางคาคาชิกันเลยซึ่งคาคาชิเนี่ยตอนแรกเขาจะเป็นตัว unit วางได้แบบนี้นะฮะซึ่งตอนแรกเราก็วางเข้ามานะครับเขาก็จะยืนโง่ๆแบบนี้เลยนะฮะเอ้ยเดี๋ยวกูอยากรู้ถ้าวางอีกตัวได้ไหมอ้าววางได้ตัวเดียวโอเค คือถ้าวางได้หลายตัวมึงจะขี่ยังไงหลายตัววะอุ้ยหลุด spoil เลยเด็กๆในช่องนี้ไม่รู้ซะหน่อยว่าคาคาชิมันเป็นตัวที่ขี่ได้อะโอ้โห spoil เด็กหมดเลยซึ่งคาคาชิของเรานะครับ damage เริ่มต้นจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะครับผมซึ่งอันนี้จะเป็นตัวเวลหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ cooldown จะอยู่ที่หกวินะครับ range จะอยู่แค่สิบห้า range มันดูทุเรศก็จริงนะครับแต่ว่ามันเป็นตัวที่เราสามารถควบคุมได้นะครับเราสามารถเดินตีมอนได้นะฮะเพราะฉะนั้นเรื่อง range เนี่ยเอาจริงๆมันก็ไม่ค่อยมีผลมากนะและตัวละครเขาก็จะมี skill ให้เราด้วยนะครับผมเป็น skill เอ่อเนตรวงแหวนของเขานั่นเองคามุยพอเรากดแล้วเนี่ยนะฮะมันจะเรียกซูซานโอออกมานะครับนี่ เด็กเขาเคยเห็นกันทั้งเซิร์ฟเลยเฮียนะผมไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นนะครับผมซึ่งเราสามารถกดขี่ได้นะครับกด E ค้างนะผมซึ่งเราไม่สามารถขี่ของคนอื่นได้โอ้โห อันนี้คือครั้งแรกที่กูขี่ซูซานโอเลยด้วยโอ้โหนี่ช่างเป็นเอ่อโอกาสที่ดีเดินช้าใช่ไหมโอ้ช้ามากแล้วนะนี่มึงคลานหรือเปล่าเนี่ยนี่มึงบินจริงหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยถ้าสมมติเราบินซูซานโอล่วง map จะเป็นไงวะ แล้วโอ้ยเราโดดได้ด้วยนะอ่ะแล้วถ้าเราล่วง map เป็นไงอ่ะ ปุ๊บอ๋อไม่คำถามคือมึงจะตียังไงวะกูอยากรู้อ๋อกดคลิกตีได้เลยอ๋อโอเค โอ้โหซึ่งมันก็แลดูจะยากนะครับมันจะวัดความโจมตีเรายังไงวะคือมันไม่มีวงอะไรบอกเลยอะโอ้โหแล้วแม่งคอมกู lag ด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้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 ยทำไมมันตีเองอีกอะคืออะไรอะ อ้าวหายไปแล้วนะฮะกูต้องกดคลิกก่อนอ่ะกดคลิกตีทีหนึ่งอ่ะปึ๊บอ่ะฆ่าหมดแล้วอ่ะกูปาหมดแล้วนะเรียบร้อย เนี่ยมันทำไมมันมาอีกอะคืออะไรอะคือเราก็ต้องจำได้ด้วยนะครับผมว่าคาคาชิที่เราวางมันอยู่ตรงไหนเนี่ยครับผมคือในเกมเนี่ยเขาก็จะมีเอฟเฟกต์บอกเราไกลๆอยู่แล้วนะคือถ้าเราวางคาคาชิไปแล้วเราลืมว่ามันอยู่ตรงไหนนี่ก็ว่าฮาเลยนะคือถ้ามันไม่มีเอฟเฟกต์ไอ้ปุดปุดปุดออกมาอย่างนี้นึกว่าหลอนกันเลยนะฮะซึ่งคาคาชิหกดาวนะครับเป็นตัวที่ใช้เงินในการอัพเต็มทั้งหมดหนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันนะฮะโคตรแพงอัพขั้นศูนย์ไปหนึ่งบวกแค่ damage ขั้นสองก็เหมือนกันขั้นสามก็เหมือนกันขั้นสี่ก็เหมือนกันขั้นห้าขั้นหก ขั้นอ้าวตังไม่มีเฮีย ที่ผ่านกูกะจะกดรวดเดียวซะหน่อยเออซึ่งขั้นท้ายแม่งอัพแปดแสนเลยนะฮะอ่ะเงินก้อนสุดท้ายเรามานะครับเราอัพขั้นสุดท้ายไปซึ่ง damage คาคาชิของเราเมื่ออัพตันนะครับจะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นแปดพันหกร้อยสิบเก้าจุดหนึ่งนะผมซึ่งมันก็คงจะแรงมากๆเลยนะตอนนี้มอนเริ่มหลุดแล้วนะฮะเดี๋ยวกูขี่ดิมอนเลยกูจะฆ่ามึงให้หมดที่มันก็เอบเอบยากเหมือนกันฮะเฮ้ยไปไหนไปไหนเอ้าจะติดต้นไม้อีกเอ้าซึ่ง damage แรงขนาดนี้นะครับมอน wave ยี่สิบสี่นี่ผมว่าเขาทนเราไม่ไหวหรอกฮะฆ่ามันฆ่ามันอื้อหือยังกดไม่เป็นจะกดยากเหมือนกันเนี่ยที่เป็นตัวที่ถ้ากูเลือกได้กูจะไม่เอามันมาเล่นเด็ดขาดเลยอะ <laughs> ชิบหายเอ้ยฆ่ามันให้หมดฆ่ามันให้หมดคือมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับเอฟเฟกต์มันก็จะเป็นเอ่อคามูชูริเคนนะครับผมซึ่งทำให้คอมหลายๆคน lag ได้เลยนะฮะคือโทรศัพท์ผมไม่รู้นะครับแต่คอมกูตอนนี้เนี่ยเริ่ม lag แล้วนะฮะเออนะครับผมคือดีแล้วที่มึงกด spawn ได้แค่ตัวเดียวนะครับถ้ามึง spawn ได้แปดตัวเนี่ยนะกูบอกเลยคอมมึงระเบิดแน่คือไอ้ตัวนี้เนี่ยนะครับต่อให้มึงกดปิดเอฟเฟกต์เนี่ยมันก็ยังจะแสดงเอฟเฟกต์อยู่ดีนะเอออ่ะเดี๋ยวกูลองปิดดิอ่ะอ่ะกูปิดแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลุดหลุดเหรอมึงอ่ะหลุดเหรอหลุดเหรอนี่ไงเห็นไหมคือมันแสดงเอฟเฟกต์มาเหมือนกันเว้ยแล้วคอมกูก็กระตุกเหมือนเดิมก็ผมว่าเราปิดคลิปจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับเอ่อคาคาชิหกดาวนะจัดจัดท่าจัดท่าเอ้ยจุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่าประมาณนี้แล้วกันครับผมก็สำหรับคาคาชิหกดาวนะครับผมคงต้องจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับผมมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับเป็นเป็นตัวที่สามารถที่จะเอาไปลงด่านได้หลายสถานการณ์มากนะครับไม่ว่าจะพวกเอ่อด่าน challenger ต่างๆนะครับหรือว่าจะลง infinite แบบนี้ก็สามารถทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะนะครับที่สำคัญตัวนี้เนี่ยมันสามารถตีตัว Elemental ได้ด้วยนะครับผมตีตัวแอร์ก็ได้นะครับคือมันสามารถแบบคือมันตียังไงก็โดนอ่ะพูดง่ายๆนะครับผมเป็นตัว กูยังพูดไม่จบเลย <laughs> มึงมึงรีบตัดบทกูจังวะ คือเอาจริงๆมันก็เป็นตัวที่เหมาะสำหรับทุกคนนะแต่แบบบางด่านเนี่ยนะครับคือมันค่อนข้างที่จะ fix มาเลยว่าเฮียถ้ามึงมีคาคาชิเนี่ยมึงจะฉลุยเลยนะมึงจะเล่นไม่ค่อยยากนะครับผมโดยเฉพาะไอ้ด่านตัวที่แบบมันค่อนข้างจะตียากอะพวก Elemental อะไรพวกนี้นะครับเอาคาคาชิไปนี่ถือว่าคุ้มไม่ต้องมานั่งวางขาวดงขาวแดงตีติดเลือดส้นตีนอะไรทั้งนั้นนะฮะเอาคาคาชิไปจบหรือจะแบบพวก ซี หนึ่ง อะไรเงี้ยนะครับที่มันมีหลับทั้ง map ได้นะถ้าเราไม่เอาตัวใหญ่บะไปนะครับเราเอาคาคาชิไปนี่คือสบายเลยนะเออแต่ว่าก็นั่งตีนอนตีกันมือหงิกเหมือนกันก็เป็นตัวที่มีทั้งข้อดีนะครับผมก็คือสามารถลงด่านได้ทุกแบบเลยนะครับแล้วก็มีข้อเสียที่คนเล่นเหนื่อย <laughs> เออแค่นั้นจริงๆก็นั่นก็คือทั้งหมดทั้งมวลสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วเราก็มีคลิป Roblox เต็มไปหมดเลยนะครับอยู่ท้ายคลิปนะครับผมสร้างไว้เป็น playlist ไว้แล้วนะครับใครที่อยากย้อนดู All Star พีเก่าๆหรือว่าเกมอื่นๆที่อยู่ใน Roblox เนี่ยนะครับก็ตามเข้าไปดูได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมคงต้องลาไปก่อนแล้วนะฮะเอาไว้เจอในคลิปต่อไปแม่ได้เลิกได้ยามใช้คำนี้ปิดคลิปสักทีนะฮะคามุย